โอ้ย สวยไหมคะ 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 สวยมาก ขอฮะ เพียวเรียง
漂亮
เพียวเรียง
漂亮吗？
漂亮
ไหมคือมาปะ
มา
มา
漂亮吗？
漂亮吗？谢谢，漂亮吗？谢谢，可爱吗？谢谢，谢
แปลให้ฟัง
น่ารัก
น่ารักไหมสวยไหม
สวยไหม ไหมน่ารักไหม
เอ๊ แล้วน่ารักไหมคะ
แล้วหนีไอ้หวอมา
สุดยอดจริงๆวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอถามทั้งสองคนเลยทั้งน้องหลิงและน้องออม เป็นยังไงบ้างกับงานแฟนมีตของเรา รู้สึกยังไงบ้างคะ
โห รู้สึกตื้นตันใจกับสิ่งที่เห็นวันนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจมาก ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคน ที่มีโอกาสอีกครั้งกลับมาเจอกันครั้งนี้ ต้องขอบคุณแฟนๆที่กลับมาที่นี่แล้วก็ตั้งใจจะบินมาด้วย
อืม
ขอบคุณมากนะคะที่คอย support เราทั้งสองคน ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับออมก็รู้สึก ตื่นเต้น <laughs> คือไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าตื่นเต้นปลื้มใจตื้นตันไปหมดเลยที่วันนี้เรามีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ค่ะแล้วบอกกันไปหลายรอบแล้วรู้กันเนาะรักเนาะ
รักมากมาก
รักมาก
อันนี้โกรธหรือว่าบอกคะ ที่ตะโกน
ๆรัก คุณมากๆ
รักคุณมาก
ขอบคุณมากๆ
ๆนี่แล้วเวลาเราสองคนเนี่ยตั้งแต่ day one เราเห็นแฟนคลับจากทีละเล็กทีละน้อยจนตอนนี้เขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเขาที่จะมา support เราขนาดนี้แล้วก็รวมไปถึงมาให้กำลังใจเราขนาดนี้เต็มที่กับเราขนาดนี้ เราอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาไหมคะอยากจะ แสดงความรู้สึกอะไรให้พวกเขาไหม
ก็ ถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีพวกเราในวันนี้เหมือนกัน
ก็ต้องขอบคุณ รักมากเลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะมี ไม่คิดว่าจะรู้สึกเยอะขนาดนี้ที่แบบจนกั้นไม่อยู่
กันไม่อยู่
คือปกติหลิงจะเก็บเก่งมาก แต่วันนี้แบบเก็บไม่ได้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า
ใช่
หลิงรัก ทุกคนในนี้จริงๆรัก
รักทุกคนเหมือนกัน
ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ ฝากติดตามเรื่อยๆด้วยนะ อยู่กับเราเรื่อยๆ อยู่กับเราไปตลอดครับ
อื้อหือน่ารักมากๆ คือบางอย่าง มันเกินกว่าที่เราจะสามารถพูดและอธิบายออกมาได้ แต่ วันนี้ ยังมีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับอีกไหมคะ อยาก
มี
อุ๊ยจริงปะเนี่ย
หรือว่าเราจะพูดพร้อมกัน
นับสามไหมล่ะ
ตื่นเต้นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พร้อมยัง
พร้อมไหม
ไม่ได้ยินเลย พร้อมจริงแหละ มา
เป็น มา
หนึ่ง
สอง
สาม Big Surprise
A few moments later.
หมดหรือยังหมดหรือยัง สุดยอดมากๆ โอเคยังปลดปล่อยออกมา ได้แล้วเนาะยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ อ่ะทุกคนสิ่งที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่ ไม่มีใครเคยเห็นนะคะ เห็นนักแสดงร่วมไหมคะเมื่อสักครู่
คือ อะไรใหม่ๆ นักแสดง
เห็นนักแสดงหน้า
กิตติมศักดิ์ คุณดิวปิ่นกมล มาลีนนท์
อ่ะเรื่องนี้นะคะ ขออนุญาตบอกเลยนี่คือเรื่องเพียงเธอใช่ไหม
ค่ะ Only You
เพียงเธอ Only You The Series ซึ่งทุกคนสามารถไปติดตามซีรีส์เรื่องนี้ได้ แต่พี่บูมอยากรู้ว่า เรื่องนี้นี่มันเป็นยังไงอะเรามันเป็นบอดี้การ์ดเหรอ
ใช่
เอาที่พอเล่าได้นะ เอาที่พอเล่าได้ character บทบาท เนื้อเรื่องตอนจบ ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้เอาพอหอมปากหอมคอ
อ่ะก็ พี่ตะวัน
รับบทเป็นตะวันค่ะ ซึ่งจะเป็น บอดี้การ์ดเพื่อที่จะปกป้องไอโอนาจากอันตรายรอบข้าง เพราะว่าเขามีชื่อ
เก่งมากเลยค่ะ ไอล่านะคะ รับบทเป็นไอดอลสาวค่ะ ตัวติดอยู่กับบอดี้การ์ดเลยค่ะ แล้ว feel ศัตรูเยอะ feel ศัตรูเยอะมาก
อ่ะ มีศัตรูเยอะก็เลยต้องมีบอดี้การ์ด
อืม
แล้วระดับสายตานี่มันคือยังไงพี่อยากรู้สรุป
ระดับสายตาก็คือ
เห็นไอล่าอยู่ในสายตาบ้างหรือยังคะ
ยังไม่เห็นค่ะ ยังค่ะ คุณไม่มีสิทธิ์
ถามหน่อยเมื่อกี้ที่เขาเข้ามาใจเราเต้นบ้างไหม
พี่บูมลองบ้างคะ
เขาชอบปลุก
เขาชอบบุกใช่ไหม เราเป็นหน่วยบุก อุ๊ยอะไรมีจุดอะไรแดงๆมีจุดอะไรแดงๆมีจุดแดงๆมาแล้วแดงๆ เฮ้ย อ่ะรอดูอันนี้พอหอมปากหอมคอนะแต่ทุกคนเนี่ยสามารถไปติดตามได้นะคะที่ Official Account นะคะเพียงเธอ Only You The Series นั่นเองนะคะทุกแพลตฟอร์มเลย รอเลย
รอเลยค่ะ ค่ะ
จะได้ดูเมื่อไหร่นี่พี่ยังติดตามเลย คุณรีวิวหน่อยคุณดิวรับบท
อยากดูกันหรือยังอ่ะ
อยากดูเลยใช่ไหม มีนักแสดงที่พี่อยากรู้พี่รู้บทบาทของเราแล้วอันนี้ไอดอลสาวอันนี้บริการคุณดิวเล่นเป็นใคร
เล่นเป็นเลขาค่ะ
เลขาใครคะ
บอกไม่ได้ค่ะ
เธอให้บอสมาเป็นเลขา ได้ เรื่องนี้น่าดูมากๆทุกคนอย่าลืมติดตาม
ซีนนั้นที่บอร์ดเข้าคือ เร็วมากถ่ายเร็วมาก
ไม่มีใครกล้าค่ะ ก่อนที่จะไปถึงช่วงสุดท้ายนะคะที่จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขแต่ว่าความสุขยังไม่หมดเพียงเท่านี้อยากให้แฟนๆอยากให้สองสาวบอกอะไรกับแฟนๆที่ทั้งมาจากฮ่องกงใช่ไหมมาจากจีนมาจาก Where you guys come from? Hong Kong
ฮ่องกง
China
lingorm is the best ฮ่องกง
เห็นป้ายไฟพี่ป่ะ
ที่ไหนนี่เหรอ
พี่มีป้ายไฟด้วย
From China, from Hong Kong, from Chonburi, from
From where? Thailand!
Malaysia.
Indonesia!
Cambodia.
Cambodia! China! Hong Kong! Japan! มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ไต้หวัน
ไทเปไต้หวัน ไต้หวัน
ไปฝั่งนู้นบ้างไหมไม่ค่อยเดินไปหาเขาเลย
เชียงใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี Nice to meet you guys.
ฝั่งนี้มาจากประเทศอะไรบ้างคะ กาตาร์ไม่ธรรมดา
Wow.
อะไรนะคะ โอ้โห
มาเลเซีย
มาเลเซีย
Malaysia and Philippines. Mabuhay.
มาบูไฮ
Mabuhay po. Selamat pagi.
อ่ะมาทางนี้บ้าง อ่ะมาทางนี้มาทางนี้ มาเซฮายทางด้านนี้หน่อย
Hi.
แม่อยู่นี่ เอาล่ะ
นี่ป๊าป๊าออมอยู่นี่ป๊าป๊ากับอาร์ตอยู่นี่
ป๊าป๊าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๊าป๊ากำลังเล่นโทรศัพท์ ป๊าป๊าบอกว่า
ป๊าป๊าทุกคนเขาถ่ายรูปตั้งใจดูออมป๊าป๊าเล่นโทรศัพท์
เอาล่ะป๊าป๊าถ่ายคลิปเลยต่อไป เพราะว่าหลังจากนี้นะคะได้ทักทายแฟนๆนะขอบคุณแฟนๆแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าสองคนนี้ยังมีอีกหนึ่งโชว์พิเศษ